สวัสดีฮะ อยู่กับช่องกอเก่งเกิดมาซ่อมนะครับผมก็ เช้านี้ มาถ่ายคัน วีโก้เอ้ย ฟอร์จูเนอร์ให้ดูนะครับ เครื่อง สามจุดศูนย์ ทำเสร็จเมื่อวานนะฮะกับอาการ ควันดำนะครับ ควันดำ ควันขาว แล้วก็ เวลาเบิ้ลเนี่ยโชยเหมือนผงทรายนะครับ ควันออกแบบเป็นผงทรายเลยนะ เมื่อวานก็ ที่ทำนะครับก็มี หนึ่งเลยถอดหัวฉีดนะครับ ถอดหัวฉีดมาทำความสะอาดก็คือถอดแยกชิ้นส่วนนะครับ ล้างทำความสะอาด แล้วก็กดเทสใหม่นะ ซึ่งอันนี้ สามแสนกว่าโลนะครับ ก็ยังเป็นปลายเดิมอยู่ แต่ก็ สภาพก็ กว่าจะ ปรับสภาพให้กลับมาพอใช้ได้ นะครับ ก็ใช้เวลาอยู่พักใหญ่นะครับ ต่อหนึ่งหัวนะฮะ สี่หัว คือต้มแล้วก็ ทำความสะอาดปลายนะครับ บดขัดล้าง คือแก้ไขเบื้องต้นนะครับ แก้ไขเบื้องต้นแต่มันเสียเวลาหน่อยนะครับ ผลที่ออกมาก็คือก็โอเคอยู่นะ ที่บอกว่าแรกๆเนี่ย ควันดำนะครับ ควันดำมากเลย แค่เบิ้ลปุ๊บเนี่ยออกเป็นลูกเลยนะครับ ก็ใช้มานานนะครับ ใช้มาสักพักใหญ่แล้ว พอตอนหลังมาเริ่มมีควันขาว นะครับ เริ่มมีควันขาว เครื่องเนี่ย เดินไม่นิ่งไม่เรียบ แล้วก็เขก เขกปุ๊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 กเนี่ย คือ ปล่อยมานานนะครับ คือคันนี้ก็ลื้อมานะลื้อมาก็เจอ แหวนรองหัวฉีดนะครับ มีปัญหา สูบสี่ สูบสี่มีแต่เขม่าไอเสียนะครับ ที่ที่ต้นต้นของหัวฉีดนะ แล้วก็ เอาออกมาเอาออกมาได้ก็ เอาหัวฉีดมาล้างนะครับ ถอดล้างทุกชิ้นนะครับ ยกเว้นด้านบนคอยตัวนี้ไม่ได้ถอดนะ ถอดแค่เฉพาะตัวปลายแล้วก็ไส้ในในต้นมันอะ มาทำการล้างนะครับ ล้าง แล้วก็ ทำความสะอาด เบ้านะครับ เบ้าหัวฉีดนะครับ เอ่อก็หลักๆแล้วก็จะมีสูบสี่นะที่ต้องใช้เวลานานหน่อยนะครับ เวลาแหวนรองหัวฉีดมันรั่วนะครับ มันไม่ได้รั่วแค่แหวนรองนะครับ ตัวหน้าสัมผัสในรูในเบ้านะครับ มันแหว่งนะครับ มันแหว่งแล้วก็ต้องทำการปรับหน้า ปรับหน้าสัมผัส ก็ใช้เครื่องมือในการคว้านนะครับ เครื่องมือที่สำหรับเอาไว้คว้านเบ้าหัวฉีดนะ ต้องค่อยๆทำนะครับ ต้องค่อยๆทำ แล้วก็เอากล้อง เอากล้องส่องลงไป ว่ามันเรียบหรือยังอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ต้องมือก็ต้องนิ่งนะ นะครับ มันแหว่งนะครับ รูในเบ้ามันแหว่ง ต่อให้เรา ต่อให้เราเปลี่ยนแหวนใหม่นะครับ ถ้ามันแหว่งนะครับ มันก็ไม่อยู่นะครับ เดี๋ยวมันก็รั่วอีกนะ ก็ต้องทำการปรับ แล้วก็ เอ่อ flushing นะครับ flushing น้ำมันเครื่องนะครับ ถ่ายน้ำมันเครื่องเก่า flushing flushing สองรอบนะครับ ใช้น้ำยา flushing ของไอ้ปตทอ่ะ สองแกลลอนเลยนะ แกลลอนแรกก็คือรอบแรกนะครับ สตาร์ทเครื่องผมทิ้งเอาไว้ประมาณเกือบยี่สิบนาทีนะ แล้วก็ถ่ายออกนะครับ ถ่ายออก ถ่ายออกแล้วก็ flushing รอบสองนะครับ flushing รอบสองก็เกือบยี่สิบนาทีเหมือนกัน เดินสตาร์ทเดินเบาเอาไว้ แล้วก็ถ่ายออกอีกนะครับ แล้วก็เอาลมเป่า เอ่อ แต่ช่วงที่ผมล้างหัวฉีดเนี้ย ก็คือผมล้างด้านบนหมดแล้วนะครับ ถอดแคม เช็คเช็คระยะห่างวาล์วนะครับ เช็คระยะห่างวาล์ว ก็คือคล้ายๆการตับปรับตั้งวาล์วอะ ถอดแคมออก ถอดชุดนี้ออกนะครับ แล้วก็ดู เอ่อ ซีลหมวกวาล์วเนี่ย มัน มัน มันถอนขึ้นมาไหมนะครับ มันหลุดไหมอะไรประมาณนี้นะครับ เพราะว่ารถคันนี้มันใส่ดัน มันใส่ดันรางมา แต่เขาปิดไว้นะครับ ตอนนี้เขาปิดไว้ ผมบอกว่าไม่อยากให้ใช้แล้ว ถ้าอยากประหยัดให้ใช้เดิมๆนะครับ เพราะเครื่อง สามพัน อัตราเร่งมันก็โอเคอยู่แล้วนะ นะครับ เอ่อ ทีนี้พอ flushing เสร็จอะไรเสร็จก็เติมน้ำมัน ก็จะเป็นของไอ้วาโวลีนนะ ที่ก็ไม่ได้ว่าอะไรแล้ว ก็คือเอาง่ายๆ คือเอาเกรดกลางๆแล้วกัน ใช้ จะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนกรองโซล่า นี่กรองโซล่านะครับ เปลี่ยนกรองโซล่าใหม่ ก็สตาร์ทเดินเบาทิ้งเอาไว้ เสียงเครื่องนี่คนละเรื่องเลย จากที่เดิมมาเสียงก๊ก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 เนี่ย อันนี้เสียงเครื่องก็เดินนิ่งเรียบตามระยะทางการใช้งานมานะครับ ก็ถ้าดูแลรักษาเครื่องดีๆ ก็อยู่ได้นาน เครื่อง สามพัน เนี่ย เครื่อง สามพัน นี่ต้องระวังนะครับ ระวังเรื่องการดูแลการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะ เพราะว่าเครื่อง สามพัน นี้จะมี balance นะครับ เพลา balance ถ้าเครื่องพังเนี่ย เวลาเพลา balance มันหลวมนะครับ มันค่อนข้างจะ service ยาก จะซ่อมยากนะครับ ก็จะซ่อมยากหน่อย ทีนี้ถ้า ถ้าเราดูแลดีๆ มันก็อยู่ได้ได้นานนะ อ่า เดี๋ยวเนี้ยเครื่องเย็นๆอยู่ ก็น้ำมันเครื่องจากการ flushing ถ่ายแล้วก็มันก็จะใสๆนะ เนี่ยครับ มันก็จะใส ไม่ดำนะครับ ของเดิมนี่ดำแล้วก็มีเขม่าไอเสียด้วยนะ ต้องพยายาม เอ่อ ดูแลรักษานะครับ ก็เอากล้องส่องเข้าไปดูในรูน็อตนะครับ เบอร์สิบสี่ก็จะเห็นฝักบัวนะครับ ก็ฝักบัวนี่ก็สกปรกเยอะนะครับ แต่ flushing แล้วปล่อยให้ ปล่อยให้เอ่อน้ำมันหยดนะครับ น้ำมันหยดจนหมดแล้ว เอากล้องส่องเข้าไปดูก็ใสนะครับ ฝักบัวก็เริ่มใสขึ้นมา แต่ถ้าให้ดีก็คือถอดอ่างนะครับ แต่ค่อนข้างจะถอดยากนะ พวกวีโก้ วีโก้ ฟอร์จูเนอร์ ก็ทำ ทำ ทำเบื้องต้นก่อนนะครับ ทำเบื้องต้นก่อน เอ่อ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องนะครับ ว่าไม่รู้ ตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยผมเอาไปลองวิ่งมาสองรอบ พอเราทำเสร็จนะครับ พวกเขม่าไอเสียมันจะค้าง มันจะค้างอยู่ในท่อไอเสียนะครับ ยังเป็นท่อเดิม แต่อย่าเพิ่งไปตกใจนะครับ เวลาควันมันยังมีขาวหรือว่าควันมันยังดำอยู่อย่างเงี้ย มันก็ไปวิ่งสักสองรอบนะ ผมว่าไปวิ่งยาวๆนะครับ มันก็หาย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  ปกติเนี่ยเขาบอกว่าลูกค้าบอกว่า สตาร์ทตอนเช้า สตาร์ทครั้งแรกจะไม่ติด ครั้งที่สองถึงจะติด แล้วก็ควันขาวออกนะครับ ควันขาวออก อันนี้เดี๋ยวลองสตาร์ทดูนะครับ เพราะว่านี่ เครื่องยังเย็นๆอยู่เลย เกจความร้อนยังร่วงตกอยู่เลยนะครับ ก็เมื่อวานเอาไปลองมาก็มืดอยู่นะครับ แล้วก็ควันมันก็ค่อยๆหายหายหายแล้วทีนี้ไม่ไม่มีแล้วนะครับ เดี๋ยวจะสตาร์ท ทีแรกก็คิดว่าพวกเทอร์โบมันจะมีปัญหาหรือเปล่านะ แต่ก็ต้องใจเย็นๆค่อยๆตรวจเช็คนะครับ รถแบบนี้นะฮะ ต้องมีเวลาจอดทิ้งเอาไว้ให้ผมตรวจเช็คนะครับ เผื่อมันจะได้ไม่ต้องเสียเยอะๆนะครับ อาจจะเป็นนิดเดียวก็ได้นะครับ แต่ลองใจร่มๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทเลย ของเดิมเนี่ยสตาร์ทแล้ว เอ่อ เครื่องเขก สตาร์ทติด สตาร์ทครั้งแรกยังไม่ติด พอสตาร์ทติดก็คือควันขาวเลยนะครับ พอเบิ้ลก็จะเป็นควันดำ ควันดำแบบเป็นผงเป็นเม็ดทรายอะโรยเต็มพื้นเลยนะ มันเหมือนเป็นผงเม็ดทรายเนี่ยโปรยเต็มพื้นเลยนะครับ มาเดี๋ยวสตาร์ทดูนะ อยากไงวะ เปิดยังวะเนี่ย เออ เปิดแล้ว นี่ สตาร์ททีเดียวติด เราก็ไปดูข้างหลัง นี่ ไม่มีแล้ว ของเดิมท่อไอเสียดำนะผมอันนี้ผมล้างนะครับแล้วก็ใช้น้ำล้างแยงเข้าไปข้างใน ตอนนี้ไปลองกลับมาแล้วตอนนี้ว่าควันเริ่มไม่มีแล้วนะครับ ก็ไปลองมานะครับ แล้วเดี๋ยวเบิ้ลเครื่องนะครับ เบิ้ลเครื่องก็ท้ายก็มองไม่เห็นนะแต่ถ้ามันมีควันขาวควันมันจะโชยเลยนะมันจะโชยตามลมมาเลยนะ อันนี้เร่งแล้วนะอันนี้เร่งแล้วนะ ควันไม่มี ก็ถือว่า ใช้ได้ในระดับหนึ่งนะครับ เสียงเครื่อง เสียงเครื่องนิ่งเลยเงียบนะ แต่ก็ดังกว่าของรถที่เขาดูแลดีๆ นะ <laughs> ครับถ้าของดูแลดีๆนิ่งนิ่งเงียบกว่านี้อีกนะของดูแลดีๆ แล้วก็ไปใส่นี่มานะเห็นไหม เนี่ยก็ไปใส่นี่มาเนี่ยตัวเนี้ย ไอไอกองไอกอง pressure เทอร์โบของซิ่งเนี่ย รูมันใหญ่นะ รูมันใหญ่มันเหมือนมันทำให้เร่งดีขึ้นแต่จริงๆของเดิมมาดีแล้วนะครับ มันรูใหญ่เหมือนเหมือนมันเสียบไปไม่ได้ต่ออะไรเลยอ่ะ เหมือนต่อตรงอ่ะนะครับ เดี๋ยวทำการล้างห้องเครื่องนะล้างห้องเครื่องนะส่งงานแล้วนะครับ เอ่อขอบคุณนะฮะสำหรับการรับชมนะครับงานแบบนี้ต้องใจเย็นนะครับ ถ้าควันขาว เอาไปลองแล้วไม่หายเนี่ย บางทีเราเราเราใจร้อนเกินไปนะครับต้องใจเย็น การทำงานต้องต้องต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ ถ้าเอะอะอะไรก็เปิดฝานะครับ ยกเครื่อง มันก็เสียเงินเปล่านะครับ อันนี้เราแก้ไขตรงนี้ได้ ผมว่าก็โอเคนะนะจากของเดิมขี้เหร่มากเลยนะ ของเดิมเนี่ยขี้เหร่มากเลย เนี่ยแค่จอดเฉยๆเนี่ย เดี๋ยวแป๊บเดียวก็ควันขาวแล้วนะครับของเดิม เทอร์โบก็จะไม่มีเสียงวีดวีดวีดเลยนะของเดิมนะครับเหมือนมันติดเขม่านะครับ นะครับก็ต้องใจร่มๆเดี๋ยวล้างห้องเครื่องเสร็จก็ส่งงานแล้ว ก็ถือว่าหายนะครับเพราะตอนผมก็ ผมก็ลุ้นอยู่ว่าเช้ามามันจะ สตาร์ทแล้วควันมันจะขาวไหมนะครับ ของเดิมมันจะไม่มีฟิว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 เลยนะของเดิมนะครับเบิ้ลนี่มันเหมือนไม่มีเสียงเทอร์โบอ่ะ ขอบคุณนะฮะสำหรับการรับชมนะครับเดี๋ยว ล้างห้องเครื่องให้เขาก่อนนะครับส่งงานแล้วขอบคุณมากเลยครับสวัสดีครับ